ในฐานะผู้บริหารอบจ.ขอนแก่นนะครับก็ ตอนที่ได้หาเสียงไว้นะครับก็ได้มีนโยบายนะครับ 9D ซึ่งเป็นนโยบายที่จะมาดูแลพี่น้องชาวขอนแก่นทั้ง 9 ด้านนะครับซึ่งหนึ่งในนโยบาย 9D นะครับนโยบายที่ 6 คือสาธารณสุขดีนะครับก็ เป็นนโยบายที่ทางอบจ.ขอนแก่นนะครับจะเข้าไปดูแลในเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยอบจ.ขอนแก่นเนี่ยจะร่วมมือกับสสส.นะครับในการที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องนะครับโดยจัดกองทุนนะครับเพื่อให้ชุมชนเนี่ยสามารถ ดูแลตัวเองได้นะครับโดยอบจ.และสสส.เนี่ยได้มีการร่วมทุนกัน นะครับทั้งหมด 32 โครงการนะครับเพื่อให้พี่น้องชุมชนนะครับในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับแล้วก็สามารถเข้ามา ดูแลสุขภาพในระดับชุมชนของตัวเองได้นะครับ ครับณปัจจุบันนะครับอบจ.ขอนแก่นเนี่ยได้รับการถ่ายโอนรพสต.นะครับหรือโรงพยาบาลชุมชนนะครับ จาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ จำนวน 248 แห่งนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวน 100% นะครับทั้งจังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้ได้ถ่ายโอนมาอยู่ที่อบจ.ขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดย หลักๆเลยนะครับ อบจ.เนี่ย ได้ทำงานร่วมกันนะครับกับอสม.นะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่อง การเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรังเนี่ยโรค NCD นะครับถือเป็นโรคที่ เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนถึงชีวิตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวานนะครับโรคไตโรคความดันสูงนะครับถือว่าเป็นการเข้าไปดูแลพ่อแม่พี่น้องไม่ให้ เจ็บป่วยนะครับเนื่องจากว่านะครับ ผู้ใดป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยก็สูญเสียรายได้นะครับไม่สามารถไปทำงานได้นะครับก็ ถือว่าเป็นความเสียหายในระดับจังหวัด แน่นอนครับว่าโครงการที่ทำในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโครงการแรกที่อบจ.ร่วมกับสสส.นะครับลงไปจัดกิจกรรมในพื้นที่นะครับแต่ก็ ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับก็เป็น1ใน 32 โครงการที่ทางอบจ.ร่วมกันจัดกับสสส.เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนนะครับโดยได้ความร่วมมือจาก ท้องถิ่นนะครับเทศบาล โรงเรียนนะครับและรพสต.นะครับร่วมกันแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีการขยายไปในทุกชุมชนในจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับเพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับที่ไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับให้เข้าใจนะครับว่า จะต้องดูแลรักษาตัวเองยังไงเพื่อให้ห่างไกลโรค NCD ครับ เราต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของ พี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่นให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ารพสตเนี่ยถือว่าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับในระดับ ท้องถิ่นนะครับที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเมื่อพี่น้องเจ็บป่วยนะครับ สิ่งแรก ที่พี่น้องจะต้องเข้าไปก็คือรพสตนะครับ ดังนั้น ผมเองนะครับในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จึงต้องการที่จะพัฒนารพสตนะครับให้ยกระดับการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับคือต้องการที่จะลดภาระของโรงพยาบาลหลักนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะ ให้รพสตสามารถดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก่อนที่จะถ่ายโอนมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ทราบมานะครับว่ายังมี อุปกรณ์นะครับของรพสตแล้วก็พี่น้องอสมเนี่ยได้ชำรุดนะครับไปหลายรายการนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเองนะครับก็ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับทางผอ.รพสตนะครับได้ทำการสำรวจนะครับว่าแต่ละรพสต มี อุปกรณ์ที่ชำรุดมากน้อยเพียงใดนะครับ เพื่อรวบรวมมาและทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะได้ ดูแลในส่วนของอุปกรณ์เหล่านี้ต่อไปนะครับ เพื่อให้พี่น้องอสมนะครับและรพสตเนี่ยสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ครับ